สวัสดีครับ แล้วก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องจิ๊กดงชาแนลนะครับ ก็วันนี้มาช้าหน่อยนะเพื่อนๆ ก็จะเป็นวันนี้จะมาเล่นกิจกรรมนะครับ ปืนอัปเกรดนะครับ Groza ครับเหลืออีกเวลาแค่ 4-5 วันนั่นเองนะครับ คือผมยังไม่ได้ซื้อเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ เอาไหนออกดีเอ่ย กินปืนเหรอ เอาสองอันนี้ออกแล้วกันนะเพื่อน จะหมดตู้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่าครับ มีอยู่ 1,965 เพชรนะครับ แต่ก็มันก็น่าจะหมดตู้นะเพื่อนๆ ประจำนะ ไม่หมดตู้นี่น่าจะแปลกน่าดูนะครับ เหลืออีก 4 อันนะครับ หมดตู้น่าจะประมาณ 1,500 เพชรนะครับ นิดๆนะครับ น่าจะไม่รอดนะเพื่อนๆ ลุย เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆ ส่วนมากผมนะ หมดตู้ตลอดนะเพื่อนๆ ประมาณ 1,500 เพชรนะครับ เราได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ Grozaนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปเลื่อนขั้น Grozaกันเลยดีกว่านะเพื่อนๆ ก็ เราจะเลื่อนถึง 4 ก่อนแล้วกันนะครับ จะเป็น Grozaที่ดีที่สุดในเกมครับ แต่ถ้าเลเวล 6 นะครับ จะมีสถานะคือปลดล็อกความเสียหายนะครับ เมื่อเรายิงคู่ต่อสู้แล้วเลือดเรา เหลือเยอะกว่านะครับ ก็จะยิงแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆครับ แต่ เพื่อนๆท่านไหนงบไม่เยอะนะครับ เลเวล 4 นี่คือดีที่สุดในเกมแล้วที่มีมานะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ 6 โทเค็นนะครับเพื่อนๆ ก็ โทเค็นกลางจะยังใช้ไม่ได้ครับ ผมมี 148 นะ ผมนึกว่าใช้ได้นะครับ ก็ ยังใช้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องรอไว้ก่อนนะครับ ค่อยไปอัพที่หลังนี้เอาแค่เวล 4 ก่อนแล้วกันนะครับ คลิปนี้ เดี๋ยวเราไปซื้อ กล่องกันเลยดีกว่านะครับ ไหนเอ่ยนะนี่จะเป็นกล่อง Grozaนะเพื่อน เราซื้อนะครับ เรามีบัตรส่วนลดเท่าไหร่บ้างนะครับ นี่ 10 กล่องนะครับเรามีส่วนลดก็จะลดไป100เพชรนะเพื่อนๆ เราได้มา48แล้วนะครับ ยังไม่น่าพอนะ ซื้ออีกนะครับ อีก10เท่ากับ20กล่องนะครับอันนี้ได้มา49นะเพื่อนๆไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่านะครับ ไหนเอ่ย เรามีอยู่103โทเค็นนะครับตอนนี้ เลเวลที่2ต่อไปก็ เลเวลที่3นะครับก็จะเปลี่ยนไอ้นี่ใหม่นะเพื่อนๆรูปแบบโมเดลนะ เลเวลที่4ใช้120นะครับเดี๋ยวเราไป ซื้อกันต่อเลยละกันนะครับเพื่อน
I have a vision and I will achieve it.
พอหรือยังเอ่ย ยังขาดอีกเท่าไหร่ครับ ตอนนี้เรามีของขาดอีกแค่4นะเพื่อน กดซื้อไปเลยแล้วกันนะครับ เลเวลที่4นะครับเราได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับมีเอฟเฟกต์ปะทะนะครับเวลาเรายิงศัตรูนะเพื่อน แล้วก็ปรับโมเดลใหม่นะครับ แค่นี้ก็สวยและดีที่สุดในเกมนะตอนนี้นะถ้าไม่รวมพวก เลเวล6เป็นเอฟเฟกต์นะครับเพื่อน เลเวล5ใช้240นะครับ เลเวล5ก็จะมีเอฟเฟกต์ปลายกระบอกปืนนะเพื่อน เดี๋ยวเรารอโทเค็นกลางใช้ได้นะเดี๋ยวเราก็จะมาอัพถึงเลเวล6นะครับถึงก็จะหมดน้อยดีนะครับแต่แค่เลเวล4นี่ก็ดีที่สุดในเกมนะตอนนี้แล้วนะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู รูปแบบโมเดลกันเลยดีกว่านะครับ Grozaนะเพื่อน ไหนเอ่ย ของผมมีดีที่สุดตอนนี้เป็นอัตรา2แม่นยำ1นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น damage นะครับ กับระยะนะครับแล้วก็ประมาณนี้เนาะเจาะเกราะ1นะครับอันนี้ก็จะดีที่สุดนะครับเดี๋ยวก็สวมใส่ไปเลยนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะแค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับถือว่าโอเคเดี๋ยวเรารอโทเค็นกลางใช้ได้นะครับเราก็จะไปอัพถึงเลเวล6เลเวล7ทีหลังแล้วกันนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อนก็หมดไปประมาณ 2-3 พันเพชรนะถ้ารวม เหมาหมดตู้นะครับและถึงเลเวล4นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆท่านไหนน้องๆท่านไหนอยากได้ก็ รีบซื้อเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ ไว้อัพทีหลังนะ มีเวลาอยู่อีกประมาณ 4-5 วันนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ลองดูนะครับ ถ้าชอบนะ ก็ซื้อเก็บไว้นะครับ ไว้อัพทีหลังได้นะครับ นานๆจะมีมาแล้วไม่รู้จะกลับมาอีกเมื่อไหร่นะ เป็นอัปเกรดนะครับเพื่อนโมเดลก็จะแปลกใหม่ไปนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้า ชอบคลิปนี้ถูกใจคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ